ชาวกัมพูชาว่าอย่างไร เมื่อรู้ว่าขวัญใจของพวกเขาอย่างหมอเสมรัตนา อินฟลูเอนเซอร์ดังชาวกัมพูชาก๊อปปี้งานของหมอตังยูทูบเบอร์ดังชาวไทย แบบช็อตต่อช็อตก๊อปยันปกครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดเนื่องจากสื่อของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus นะครับได้นำเอาเรื่องราวของหมอเสมรัตนา ซึ่งตอนนี้ยังเก็บตัวเงียบอยู่และไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้ และยังไม่มีการชี้แจงใดๆ ว่ามันจริงหรือไม่อย่างไรยังไม่มีการออกมาเปิดเผยนะครับแต่เท่าที่แอดตรวจสอบหมอดังชาวกัมพูชาได้ลบคลิปเหล่านี้ออกไปจากเพจของเขาแล้ว ซึ่งแม้กระทั่งสื่อกระแสหลักในประเทศไทยก็ได้นำเอาเรื่องนี้มาลงเอาไว้นะครับ แอดขออนุญาตขยายความเกี่ยวกับหมอเสมรัตนาสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าหมอชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ยนอกจากเป็นหมอแล้ว ซึ่งทำเรื่องเกี่ยวกับความงามนะครับแล้วก็ยังทำเพจเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมีผู้ติดตามใน Facebook เนี่ยกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนเลย ส่วนใน YouTube เนี่ยก็มีมากกว่า แปดแสนคนนะครับที่สำคัญก็คือชอบออกมาตอบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และเป็นเจ้าของวลีเด็ดเลยนะครับที่บอกว่ากัมพูชาคือต้นกำเนิดของวัฒนธรรมอินเดีย แล้วก็คอยมาพูดถึงเรื่องของการเคลมวัฒนธรรมก๊อปปี้ว่าไทยก๊อปปี้กัมพูชาอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือตัวตั้งตัวตีคนหนึ่งเลยครับและเขาก็ยังชอบพูดวลีเด็ดอีกหนึ่งประโยคนั่นก็คือการที่กัมพูชาเอาวัฒนธรรมของไทยมาใช้มันเป็นเพียงแค่การเอาวัฒนธรรมที่ไทยขโมยไปกลับมาเท่านั้นแล้วชาวกัมพูชารุ่นใหม่ก็เชื่อสิ่งที่หมอเสมพูดมากๆเลยแต่ไงกลับกลายเป็นว่าคนที่ชอบว่าคนอื่นขโมยวัฒนธรรมกลับกลายเป็นคนขโมยผลงานของคนอื่นเอาไปใช้แบบช็อตต่อช็อตก๊อปยันปกขนาดนี้แอดจะขอไม่ลงรายละเอียดในเนื้อหาของข่าวมากจนเกินไปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเน้นหนักถึงความรู้สึกของชาวกัมพูชาที่ได้รับรู้ข่าวนี้นะครับซึ่งบางคนก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆและอีกหลายคนก็มองว่าการที่สื่อของกัมพูชาทำแบบนี้มันเหมือนการสาวไส้ให้กากินเรื่องราวที่ไม่ดีกับตัวเองจะเอามาลงทำไมแต่ก็ยังมีชาวกัมพูชาส่วนน้อยนะครับที่มองว่าการที่หมอเสมทำแบบนี้นั้นมันไม่เหมาะสมเอาเสียเลยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าตัวแอดเองไม่ได้ติดตามช่องของหมอตังนะครับเพราะว่าแอดไม่ชอบติดตามข่าวอาชญากรรมมันทำให้หดหู่นะฮะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าหมอตังเขาทำไม่ดีนะครับเขาก็ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมแล้วก็พูดถึงเรื่องทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับแอดเคยชมละครั้งเดียวแต่แอดไม่ดูอีกเลยเพราะว่าแอดไม่ชอบเรื่องอาชญากรรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันครับคุณผู้ชมครับกับชาวกัมพูชาที่มาคอมเมนต์ในเพจของ เค บี เอ็น News Plus ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยตอนที่แอดทำคลิปเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นมากกว่า เจ็ด ร้อยคอมเมนต์เลยครับคุณผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชานะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องน่ะถ้ามีข่าวอื่นลงอยู่ก็อย่าเอาข่าวนี้มาลงเลยขอให้สื่อของเรามีความเป็นชาตินิยมบ้างเถอะเขาพยายามที่จะฉีกหน้าเราแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเรากลับพยายามฉีกหน้ากันเองให้มากกว่าเดิมถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเพราะพวกเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่พวกเราต้องยืนเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์สิฉันแค่ต้องการให้ชาวกัมพูชาทุกคนน่ะอย่าหักหน้ากันเองหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคนเขมรของเราน่ะแตกต่างจากคนไทยคนไทยน่ะลงแต่ข่าวร้ายของคนอื่นข่าวที่ไม่ดีของตัวเองน่ะเขาไม่เอามาออกอากาศหรอกมีแต่คนเขมรของเรานี่แหละที่ชอบสร้างปัญหาให้กันเองตลอดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงฉันจะไม่สนับสนุนหมอเสมอีกแล้วเพราะฉันผิดหวังมากๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามันผิดตรงไหนกับการบอกสาเหตุของเรื่องฆาตกรรมใครๆก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่เหรออย่ามาอ้างเลยว่าข้อความมันเหมือนกันข้อความมันก็ต้องเหมือนกันสิเพราะมันเป็นเรื่องจริงถ้าหากว่าพูดแล้วมันไม่เหมือนกันมันก็จะกลายเป็นเรื่องเท็จนะสิหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแต่มันเหมือนกันมากเกินไปเหมือนกันยันหน้าปกแม้กระทั่งภาพที่ลงใน YouTube รวมไปถึงลักษณะของการใช้เสียงของวิดีโอต้นฉบับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงมองว่าเราก๊อปปี้เขา คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้วยบอกว่าไม่มีใครเตือนคนในประเทศของตัวเองเลยเหรอเห็นแต่ทำเหมือนกับตัวเองกลายเป็นผู้ถูกกระทำนานาจิตตังจริงเนาะโทษเสียมอีกตามเคยหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราอีกคนหนึ่งเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าประชากรคุณภาพจริงๆเลยครับผมน่ะชอบอ่านคอมเมนต์เขมรก็ยังงงเลยถ้าเป็นที่ประเทศไทยของเรานะด่ากันยับไปแล้วมันทำให้เห็นได้เลยว่าชาวเขมรน่ะป่วยทางจิตจริงๆหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าโดนผู้นำปั่นสมองกรอกข้อมูลอะไรเข้าไปก็เชื่อหมดสมองโดนปั่นง่ายมากความคิดเห็นต่อไปนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าได้โปรดอย่ามองแค่มุมเดียวนะหมอเสมน่ะเขาช่วยประเทศเรามาเยอะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าช่วยอะไรกันเขาน่ะแค่ใส่ร้ายให้เราเกลียดเหยียดเชื้อชาติคนอื่นเขาแค่หาเนื้อหามาตอบโต้กับคนไทยเท่านั้นคนประเภทนี้ไม่ใช่คนดีหรอกนะเขาแค่ทำเพื่อความนิยมเท่านั้นแหละเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เราเกลียดเหยียดเชื้อชาติคนอื่นพอออกมาพูดถึงไอดอลแบบนี้นะฮะชาวกัมพูชา เอฟ ซี หมอเสมก็ทนแทบไม่ไหวนะครับโดนเพื่อนร่วมชาติจวกแบบนี้เลยออกมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าคนเสียมน่ะบางคนชอบลงข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับประเทศของเราแล้วก็บอกว่าเป็นข้อเท็จจริงนี่ละนิสัยที่แท้จริงของพวกเสียมไงคุณคิดว่ายังไงคนพวกนี้มันน่าคบไหมออกมาพูดสิตอบฉันหน่อยว่ามันผิดแบบไหน คอมเมนต์ต่อไปนะฮะมาตอบกลับเช่นกันนะครับโดยบอกว่าเขาคงไม่เคยดูข่าวของพวกคนไทยมั้งหรือว่าไม่เคยอ่านข่าวของประเทศอื่นเลยนอกจากข่าวของเขมรของเราเองรู้ไหมคนที่พูดถึงเขมรไม่ดีน่ะมีเยอะแยะอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าเป็นอะไรมากไหมเนี่ยพูดจาเข้าข้างพวกอาเสียมและก็พูดไม่ดีให้กับเขมรของเราเพจเสียมหลายสิบเพจตั้งแต่เด็กยันคนแก่พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเขมรทั้งนั้นแหละไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมจริงๆแล้วมีคนมาตอบคอมเมนต์นี้เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าแอดขออนุญาตที่จะข้ามไปความคิดเห็นต่อไปเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอ้าวก็ทำคลิปแบบนี้เนี่ยถ้าพูดเหมือนกันไม่ต่างกันประเทศอื่นก็ต้องพูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอก็มันเป็นวิดีโอเรื่องเดียวกันน่ะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาหาประโยชน์ว่าผิดอะไรนะมันพูดไม่ได้หรอกว่าใครก๊อปใครเรื่องดังก็ต้องถูกพูดถึงในทุกประเทศมันไม่ใช่แค่กัมพูชาหรือประเทศไทยหรอกนะที่จะพูดถึงเรื่องคลิปวิดีโอนี้อย่ามัวแต่สาปแช่งคนเขมรด้วยกันเองเลยแล้วก็ช่วยคิดให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้หน่อยว่าคนของประเทศอื่นน่ะเขาสาปแช่งคนของเราไหมหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับไว้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะโดยบอกว่าเนื้อหาคล้ายกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะแต่การขโมยคลิปของคนอื่นโดยลบภาพของเจ้าของออกและก็เอาภาพของตัวเองมาแทนที่ให้ดูเหมือนว่าตัวเองเป็นคนคิดแบบเนี้ยมันเรียกว่าการขโมยคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับแต่ว่าคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษากัมพูชานะฮะโดยบอกว่าคนกัมพูชาต้องเรียนรู้ที่จะสร้างงานและฝึกฝีมือด้วยตัวเองการคัดลอกและลอกเลียนแบบงานของคนอื่นนั้นโดยอ้างว่าถูกสร้างขึ้นมาและคิดขึ้นมาเองมันเกิดขึ้นมากมายกับผู้คนในสังคมการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นยังไม่อายเกิดขึ้นโดยทั่วไปในประเทศนี้คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าถึงมันจะเป็นเรื่องจริงฉันก็ยังจะเชียร์เขาอยู่เพราะเขาเป็นคนเขมรเขารักและปกป้องเขมรของเราคนเสียมน่ะพวกเขารักกันมากเลยรู้ไหมหากพวกเรายังไม่รู้รักที่จะสามัคคีกันเราก็ไม่มีทางเดินหน้าได้หรอกทุกวันนี้ฉันเลิกดูช่องของคนไทยไปหลายช่องแล้วเพราะคนเสียมนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยเนื้อหาพวกเนี้ยมันใช่ของเสียมที่ไหนมันเป็นข่าวที่มีอยู่ทั่วไปและก็เป็นคดีที่ดังระดับโลกเวลาเสียมออกข่าวหรือทำเนื้อหาของกัมพูชาหรือของประเทศอื่นๆการเล่าข่าวน่ะมันจะพูดว่าเป็นการก๊อปปี้ได้ยังไงมันไม่ถูกต้องเลยแต่ประเทศของพวกเขาน่ะก๊อปปี้วัฒนธรรมของเราไปแบบเนี้ยเขาถึงจะเรียกว่าก๊อปถึงจะเรียกว่าโจรแต่เสียมบอกว่าเสียมไม่ใช่โจรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเข้ามาตัดพ้อนะครับแต่แอดฟังแล้วตะกะมันแปลกๆนะฮะโดยบอกว่าแม้เขาจะทำดีเป็นพันครั้งแต่ทำผิดเพียงหนึ่งครั้งก็ถูกคนอื่นดูถูกทับถมพวกคุณเคยดูสิ่งที่พวกเขาทำไหมและได้ฟังสิ่งที่เขาจะอธิบายให้เราฟังหรือยังถามเขาหรือยังว่าทำไมเขาถึงถ่ายทอดมาแบบนี้พวกเราควรขอบคุณเขานะที่เขาทำเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศของเราหลายเรื่องพวกเราได้โปรดอย่ามัวแต่ทำลายเขมรด้วยกันเพื่อคนอื่นเลยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป อีกไม่นานเขมรของเราจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกมันเขาคงจะหมายถึงคนไทยนะครับคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่าหลังจากสื่อดังในประเทศไทยลงข่าวได้ประมาณสามชั่วโมงเสมรัตนาก็ทำการตั้งค่าวิดีโอของเขากลายเป็นวิดีโอแบบส่วนตัวแล้วก็ปิดคอมเมนต์แก้ไขภาพปกวิดีโอทั้งหมดใหม่แต่เนื้อหาภายในยังคงเป็นเนื้อหาเดิมที่เกิดจากการตัดต่อดัดแปลงคัดลอกของหมอดังชาวไทยเหมือนเดิมซึ่งมันไม่ได้เกิดจากการค้นคว้าหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งในอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเวลาไทยกล่าวหาเขมรของเราชอบมีคนออกมาเถียงกันทั้งที่รู้ว่าประเทศไทยน่ะไม่เคยพูดดีเกี่ยวกับเขมรของเราเลยแต่คนเขมรของเราก็ชอบตัดสินอะไรไปก่อนหน้าทั้งทั้งที่ไม่ได้ยินสิ่งที่เขาจะออกมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำเราเป็นเขมรด้วยกันเราควรอยู่เคียงข้างคนเขมรของเราสิไม่ควรไปฟังในรูปแบบสิ่งที่ไทยกำลังบอกแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าธรรมดาใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละมีแต่ประเทศเสียมนั่นแหละที่ชอบมากวนมากัดเขมรของเราถ้าไม่แปลข่าวเป็นภาษาเขมรให้คนเขมรฟังแล้วคนเขมรจะเข้าใจได้ยังไงบางทีพวกเสียมก็ชอบกัดคนอื่นโดยคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ทำทุกอย่างพวกเสียมน่ะชอบทำตัวเป็นคนบ้าแห่งเอเชีย หลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามีแต่ประเทศของตัวเองละมั้งที่ชอบละเมิดลิขสิทธิ์นะถ้าหมอเขมรอยู่ที่ประเทศไทยน่าจะติดคุกไม่ต่ำกว่าสองปีนะแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจะเอาข่าวนี้มาเผยแพร่เพื่ออะไรเรื่องก๊อปปี้เนี่ยใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละมันเป็นคอนเทนต์ฉันละสงสารคนไทยจริงๆคนพวกนี้ขาดการศึกษาและก็ขาดสมองที่จะใช้ในการคิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขามาตัดพ้อสื่อของตัวเองนะครับโดยบอกว่าฉันไม่อยากจะพูดถึงเรื่องที่หมอเสมรัตนาก๊อปปี้งานของคนไทยมาหรอกนะแต่ฉันอยากจะถามคุณว่าคุณเคยอยู่เคียงข้างเขาไหมเวลาที่ประชาชนคนไทยขโมยทุกๆอย่างจากเราไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าเราผิดเราก็ควรรับผิดชอบนะเพราะเขาตัดต่อวิดีโอแล้วก็เอาเสียงของหมอไทยมาออกในวิดีโอด้วยนี่ฉันไม่ได้เข้าข้างใครนะไม่เชื่อลองไปดูใน TikTok ได้มันกลายเป็นว่าหมอไทยไม่สามารถปล่อยคลิปของเขาออกมาได้ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของหมอดังชาวกัมพูชาเสมรัตนาก๊อปปี้แล้วก็คัดลอกงานของหมอตังโดยการดูดวิดีโอไปแล้วก็นำเอาภาพหน้าปกไปใช้ถ้าหากถามว่าสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยอนุญาตให้ทำแบบนี้ได้ไหมแอดบอกเลยว่าทำได้นะครับเหมือนที่ช่องแอดทำนี่แหละคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าจะต้องบอกด้วยว่านำเอาคลิปของเขามาจากที่ไหน และ reference มาจากอะไร แล้วก็เพิ่มความคิดเห็นของตัวเองลงไปในคลิปนั้นด้วย ไม่ใช่ก๊อปมาทนโทน แล้วก็บอกว่าเล่าเรื่องไปโดยที่ไม่ได้กล่าวให้เครดิตอะไรกับเจ้าของคลิปเลยนะครับ อย่างที่แอดโพสต์ลงไปในชุมชนของ YouTube นะครับคุณผู้ชมครับว่าช่องของเรามีปัญหาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับว่าแอดไม่สามารถลงคลิปได้นะครับ เนื่องจาก YouTube แจ้งข้อหามาว่ามีการทำเนื้อหาเป็นเนื้อหาซ้ำแล้วแอดก็ได้ทำคลิปอธิบายส่งกลับไปให้ YouTube ดูว่าช่องของเรานั้นไม่ใช่การดูดเนื้อหามาทนโทน แต่เป็นการนำเอาเนื้อหามาแปล แล้วก็เพิ่มความคิดเห็นเข้าไป แล้วก็ทำให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งสุดท้ายไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทาง YouTube ก็รับคำอุทธรณ์ของช่องของเราที่แอดส่งไป แล้วก็ปลดล็อกให้แอดกลับมาทำงานในช่องของเราได้เหมือนเดิมนะครับ ที่แอดอยากจะบอกก็คือการทำเนื้อหาซ้ำโดยการเอาเนื้อหาของคนอื่นมาเป็น reference ใน YouTube นั้นสามารถทำได้นะครับ แต่ต้องไม่ใช่การ Copy มาทนโทนเลย จะต้องมีการแก้ไขเนื้อหาในทางสร้างสรรค์ หรือเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไป เพื่อทำให้คลิปนั้นดูสนุกสนานน่าสนใจและมีสาระมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าทางกฎหมายจะเป็นไปเหมือนอย่างที่ YouTube บอกนะครับ เราต้องแยกประเด็นออกจากกัน และเราก็ต้องแยกแยะด้วยนะครับ ระหว่างการ Copy กับการนำเอามาเป็น reference นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจ แล้วก็ถามแอดว่าแอดโดน report หรือเปล่า อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับเรื่องของการ report ที่ทำให้มีการตรวจสอบช่อง แต่พอเราตอบคำถามได้ YouTube ก็อนุญาตให้ทำงานต่อได้นะครับ คุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ การแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับ หากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไป หรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไป ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ